I fell into a big black hole. It got me stone cold.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ mercular ดอท คอม รีวิว นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Smart Watch รุ่นใหม่จากแบรนด์ Garmin ที่แตกลายจากซีรีส์ใหม่ยอดฮิตที่เขาเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือซีรีส์ Venu นะครับ ที่จะเน้นใช้งานแบบไลฟ์สไตล์และมีจอที่สวยมากๆ คราวนี้ครับต่อยอดมาเป็นรุ่น Venu SQ จะมี สอง รุ่น สอง โมเดลออกมาด้วยกันนะครับ ก็คือ SQ ธรรมดากับ SQ Music ซึ่งตัวที่เรานำมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นตัว SQ Music นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Venu SQ นะครับ ก็จะเป็น smartwatch หน้าจอเหลี่ยมรุ่นแรกของ Garmin เลย ที่เขาต้องออกมารับกับกระแส smartwatch จอเหลี่ยมที่แรงมากๆในปีนี้ มาพร้อมเทคโนโลยี smartwatch จาก Garmin ทั้งหมดเลยครับ ทั้งการตรวจจับกิจกรรมออกกำลังกายพร้อม จี พี เอส ในตัว และราคานะครับดีมากๆสำหรับรุ่น SQ นี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท และรุ่น Music จะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างจาก Garmin Venu ที่ราคาตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทยังไงบ้างครับ คลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้า smartwatch รุ่นนี้กันมากขึ้นเลยครับ ก่อนอื่นก็ทำการ unbox แกะกล่องครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาดูภาพรวมกันครับ เจ้า SQ Music เนี่ย ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ก็จะมีสีดำครับ Black Slate สีครีมครีมครับ ก็จะเป็น Light Sand ตัดกับ Rose Gold สีน้ำเงินขอบทองและสีเขียว Moss Slate นะครับ ส่วนรุ่น SQ ธรรมดาที่ไม่ใช่ Music ก็สีจะต่างกันนะครับ มีให้เลือก สาม สี ก็คือสี Shadow Grey สีขาว และก็จะมีสีม่วงอ่อนนะครับ ซึ่งตัวที่เรานำมารีวิวตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Music เป็น Black Slate นะครับ ดูดีไซน์ครับ หน้าจอ Smart Watch ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบสี่เหลี่ยม ความกว้างหน้าจออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้ว ความละเอียดเขาให้มาที่ สองร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ ก็ดูดีๆก็จะมีขอบรอบๆอยู่พอสมควร ประเภทจอครับ ตัวนี้ใช้จอ แอล ซี ดี ระบบสัมผัส กระจกหุ้มด้วย Gorilla Glass สาม ครับ ก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงทนทานสูง สามารถป้องกันพวกรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีนะครับ น้ำหนักครับ เราเอาไปชั่งดูก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด กรัม ก็ถือว่าเบาทีเดียวครับ พลิกมาที่ด้านหลังครับ ก็จะมีขั้วชาร์จกับเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหลังนะครับ ส่วนของวัสดุนะครับ ตัวขอบๆเนี่ย เขาจะใช้ตัวอลูมิเนียม ส่วนตัวเรือนด้านล่างครับ ตัวนี้จะใช้เป็นโพลิเมอร์นะครับ สำหรับตัวสายก็จะเป็นสายซิลิโคนนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงสวมใส่ได้สบายครับ ก็จะเป็นสายที่เหมาะกับการใช้งานออกกำลังกายอยู่แล้ว โดยเป็นสายขนาดมาตรฐานที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งใครที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ สามารถเปลี่ยนสายได้สะดวกครับ โดยปลดสลักแล้วก็สามารถดึงออกได้ทันทีครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายแบบ Quick Release นะครับ เปลี่ยนได้ง่ายทีเดียว ด้านของการควบคุมหลักๆตัวนี้จะควบคุมด้วยระบบสัมผัส การปัดขึ้นปัดลงนะครับ ก็จะเป็นการเรียกดูวิดเจ็ตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การติดตามก้าวเดิน จำนวนแคลอรี่ สามารถดูข้อมูลชีวิตประจำวันเราได้เลยนะครับ ก็สามารถเลื่อนปัดดูไปได้เรื่อยๆเลยครับ ส่วนการปัดไปทางขวานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่าง shortcut ที่ผู้ใช้งานสามารถเลือกฟีเจอร์ใช้งานบ่อยๆ มาไว้ที่หน้าต่างนี้ได้นะครับ อย่างเช่นครับ ใช้โหมดฟังเพลงบ่อยก็สามารถตั้ง shortcut เป็นโหมดฟังเพลงได้เลย หรือว่าเราจะตั้งแบบอื่นก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่เมนูแล้วก็กด shortcut แล้วเลือกเลยครับว่าเราจะให้ shortcut เราเป็นโหมดไหนครับ สำหรับปุ่มควบคุมนะครับ ก็จะให้มาอยู่ที่ด้านขวาก็จะเห็นมีมาแค่สองปุ่ม ซึ่งปุ่มบนเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นปุ่มกดตกลงนะครับ และปุ่มล่างก็จะเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ ซึ่งปุ่มบนเมื่อกดเข้าไปก็จะเป็นปุ่มลัดเข้าโหมดกีฬา กดค้างก็จะเป็นเข้า Control Menu นะครับ ส่วนปุ่มล่างครับกดหนึ่งทีใช้สำหรับย้อนกลับ และถ้ากดค้างก็จะเป็นการตั้งค่าเข้า Setting ของตัวนาฬิกานะครับ ก็เรียกว่าใช้ไม่ยากครับ หลักๆใช้ผสมกันนะครับ ระหว่างปุ่มกับการสัมผัสนะครับ ก็ถือว่าควบคุมได้ไม่ยากแล้วก็ไม่หน่วงเลยครับ มาดูที่การฟังเพลงกันบ้างนะครับ ตัวนี้ Garmin สามารถฟังได้ สาม วิธีหลักๆเลย หนึ่งครับ ใครที่อยากจะลงเพลงไว้ในนาฬิกา สามารถลงได้เลยครับ ทางเราใช้การลงเพลงผ่านโปรแกรม Garmin Express คือลากเพลงผ่านโปรแกรม Garmin Express ได้เลยนะครับ โดยลงเพลงเสร็จแล้วครับ เราก็จะมีเพลงอยู่ในนาฬิกานะครับ ทีนี้เราก็ใช้นาฬิกาเนี่ยเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธเพื่อฟังเพลงได้โดยไม่ต้องผ่านสมาร์ทโฟน เวลาเอาไปวิ่งฟิตเนสก็เอาไปแค่หูฟังเท่านี้เราก็ฟังเพลงไปวิ่งไปได้นะครับ ที่ต่อไปครับก็คือการใช้แอป Music Streaming อย่างที่ติดมากับเครื่องเลยก็จะมี Spotify ครับ ใครที่มี Account สมัครใช้งานรายเดือนอยู่แล้ว มันก็จะ sync เพลงเก็บไว้ได้เลยครับ วิธีสุดท้ายครับก็จะไม่ได้เป็นการลงเพลงนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมเพลงในมือถือนะครับ ก็คือเปิดแอปฟังเพลงในมือถือตัวนาฬิกาก็จะสามารถควบคุมการเล่นการหยุดเพลงหรือว่าข้ามเพลงได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปควบคุมจากมือถือควบคุมจากที่นาฬิกาได้เลยนะครับ จัดว่าสะดวกไปอีกแบบครับ มาดูสเปคแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวครับ ให้มาสูงสุดใช้งานได้ถึง หก วันเลยนะครับ ก็ถือว่ามากกว่ารุ่น Venu รุ่นพี่มันอยู่ หนึ่ง วันนะครับ เรื่องแบตก็ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ที่เราเปิดใช้งานด้วย ถ้าเราเปิดโหมด จี พี เอส อย่างเดียวนะครับ จะใช้งานได้ต่อเนื่องถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าเปิด จี พี เอส แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย จะอยู่ที่ หก ชั่วโมงนะครับ สเปคอื่นๆครับ การกันน้ำ กันน้ำได้ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ใส่อาบน้ำ ใส่ว่ายน้ำสระก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับตัวนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงๆให้ดูนะครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหน ก็ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาดูฟังก์ชันในนาฬิกาตัวนี้กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวกดให้ดูโหมดออกกำลังกายก่อนแล้วนะครับ ปุ่มลัดอยู่ที่ปุ่มบนเลยนะครับ เดี๋ยวกดทีหนึ่งก็จะเข้าโหมดออกกำลังกายนะครับ อ่ะ มันก็จะเข้าเป็นเมนูลัดออกกำลังกายครับ สามารถเซตได้ครับว่าอยากเอาอะไรมาขึ้นมาอันแรกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า แสดงผลเป็นจอสีด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดกีฬานะครับ มีวิ่งว่ายปั่นนะครับ pool swim มีมาให้เลยนะครับ cardio ก็มีครับสำหรับคนเล่นฟิตเนสนะครับ โยคะก็มีนะครับ หรือว่าจะกดเพิ่มดูได้นะครับ มีหมดเลยนะครับ กอล์ฟก็มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูคร่าวๆโหมดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือโหมดวิ่งนะครับ run พอ จี พี เอส ต่อเรียบร้อยนะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ start นะครับ มันก็จะ play ให้เลย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหน้าจอ default ที่เขาเซตมาครับ ก็จะสามารถจับอะไรได้บ้าง เวลา ระยะทาง pace นะครับ ไล่ลงมาดูนะครับ มี heart rate lap distance นะครับ lap time นะฮะ ก็รอบหนึ่งก็เซตไว้ หนึ่งกิโลนะครับ อันนี้เราเซตได้ heart rate zone สามารถบอกได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่อยู่นะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับโหมดวิ่งนะครับ โอเค พอเรียบร้อยครับ สมมุติเรียบร้อยกดหยุดเรียบร้อยแล้วมันจะถามว่า save ไม่ save อ่ะสมมติ save เข้าไป ทีนี้มันก็จะ save activity เราในนาฬิกาแล้วครับ มาดูครับว่าตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ โหมดวิ่ง สามารถตั้งค่า Data Screen ได้นะครับ ว่าอยากจะให้มันโชว์อะไรบ้างนะครับ Layout ปรับ Layout ได้มี สาม field มีอะไรบ้างนะครับ Heart Rate Zone Heart Rate Average Heart Rate นะครับนะครับ ก็ edit ได้เลยนะครับ Speed ก็วัดได้นะครับ Cadence นะครับ Temperature Field Alert นะครับ การแจ้งเตือน สามารถแจ้งเตือนอะไรได้บ้าง Heart Rate นะครับสำหรับใครที่อยากจะวิ่งโซนสองนะครับ ก็สามารถเซตได้ไว้อยู่ที่โซนสอง ก็ไม่ให้มันเกินประมาณนี้ครับ มันก็ให้มันเตือนนะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวคร่าวๆแล้วกันครับสำหรับโหมดวิ่งประมาณนี้นะฮะกดให้ดูโหมดกีฬาที่น่าจะใช้กันบ่อยมากที่สุด อ่ะดู widget ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้า My Day นะ ก็จะบอกสรุปทั้งวันครับว่าเราเดินกี่ก้าว burn ไปกี่แคลนะครับ สุขภาพของเราในวันนี้ครับ heart rate เราเท่าไหร่ วันนี้เราเครียดไหม หายใจเป็นยังไง ออกซิเจนเป็นยังไงครับ อันนี้ครับ ก็ไล่ไปดูได้ ซึ่งใครอยากจะ edit นะครับ สามารถ edit ได้ตรงนี้เลยครับ กดค้างไว้ อยากจะปรับ widget ให้อะไรมาอยู่ข้างหน้านะครับ สามารถปรับได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือที่เรามีอยู่แล้ว แต่อยากจะเพิ่ม add more ครับ อยากจะดูในส่วนของการวัดความเครียดเพิ่มเข้ามานะครับ ก็กดได้เลย ดูแคลอรี่กดเพิ่มได้เลยนะครับ ส่วนของกอล์ฟไหมครับ ไม่เอาครับ ก็ดูครับ Pulse Ox Garmin Coach นะครับ อ่ะ ลองดูอันนี้คือ add เข้าไปเรียบร้อย มันก็จะอยู่หน้าหลักของเราเลย widget นะครับ เนี่ยขึ้นแล้วครับ edit ได้เกือบแทบทั้งหมดครับ วัดค่าได้เยอะมากๆครับสำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ตั้งค่าโหมดอื่นๆนะครับ มาดูปรับ Watch Face นะครับ น่าจะใช้กันบ่อย ก็คือการปรับหน้าจอของตัวนี้ครับ ว่าจะใช้เป็นแบบไหนนะครับ ก็จะมี preset มาให้ในตัวเลยนะครับ อันนี้สวยดีแล้วก็กดเลือกได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับแล้วก็จะมีตัว Control Menu นะครับ สามารถปรับได้ ตรงนี้มันคือ Control Menu นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เลื่อนให้มันอยู่ตรงไหนบ้างโดยการที่คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนสลับกันได้เลยนะฮะ สลับได้หมดครับ ก็ชอบอันไหนเลื่อนไหนก็เลื่อนตามสบายนะครับ อีกอันนึงที่น่าจะต้องใช้บ่อยๆเลยนะครับ ก็คือการฟังเพลงนะครับ คือโหมด Music นะครับ สามารถเลือกได้ครับว่าเราอยากจะฟังเพลงจากไหนนะครับ ตอนนี้มี Headphone ผมต่อไปเป็นลำโพงนะครับ Wonderboom ลองกด Pairing ดูนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ Connect แล้ว ทีนี้ผมลงเพลงในนาฬิกาไปเรียบร้อยครับ ก็เลือกเพลงได้ ตอนนี้อยากจะเล่น My Music ก็คือเล่นเพลงในนาฬิกาเลยนะครับ ลงเพลงไว้เรียบร้อย Play all song ไปเลยครับ มันก็จะออกลำโพง อ่ะ มาแล้ว ควบคุมได้จากนาฬิกาได้เลยนะครับ อันนี้คือไม่ผ่านมือถือนะครับ คร่าวๆครับการฟังเพลงนะ อันนี้ฟังจากในเครื่อง แต่ก็จะมีการฟังแบบอื่นอีกนะครับ ก็คือพวก Spotify ครับ อันนี้ต้องเสียตังค์นะครับ ถึงจะใช้ได้ หรือจะฟังผ่านโฟนนะครับ ก็คือเป็นการควบคุมเพลงในมือถือนะครับ ก็คือฟังในมือถือเนี่ยแหละครับ แล้วก็สามารถควบคุมได้อะผมกด play ในมือถือมันก็จะ play ในนี้ได้นะครับ อ่ะ มันก็จะ play ได้นะครับ ปรับเพิ่มลดเสียงได้ คุมได้เลย อันนี้เสียงเบาไปก็กดเพิ่มในนาฬิกา เห็นไหม นะครับ ก็จะ มีอาการหน่วงๆนิดหน่อย โอเคครับ มาดูในเรื่องของภาษากันบ้างครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่สันทัด เขาก็มีให้เปลี่ยนภาษาครับ เข้าไปที่ System นะครับ สมมุติเราอยากจะได้ไทยนะครับ เราก็คลิกไปปุ๊บ อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะประมวลผลนะครับ อ่ะ มาแล้ว จะเห็นตรงนี้ครับ จะเห็นเป็นพอพานแล้ว เดี๋ยวลองเข้าไปดูเมนูนะครับ นี่มาแล้ว ภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับ คนที่อยากได้ภาษาไทยอยากเปลี่ยนภาษาก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับพวก notification นะครับ น่าจะ ใช้บ่อยนะครับ พวกการแจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้สามารถแจ้งเตือนได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวกดให้ดูนะครับว่า ตัวนี้มันรับได้หมดนะครับ ทั้งเมล ทั้ง ไลน์ ทั้งโทรศัพท์นะครับ สามารถอ่านได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันที่ใช้งานนะครับ หลักๆใช้กับแอปพลิเคชันนี้เลยครับ Garmin Connect นะครับ เข้าไป ทีนี้ข้อมูลพวกนี้มันจะ sync กับนาฬิกาทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ที่ผม test วิ่งไปตะกี้นะครับ นี่ฮะ สามารถดูอะไรได้บ้างครับ ดูเป็นกราฟิกได้เลย ดู heart rate body battery วัดความเครียดตัวนี้วัดได้นะครับ ว่าวันนี้เราเครียดมากน้อยขนาดไหน กดเข้าไปดูได้เลยครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ตื่นก็คือช่วงกลางวันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเครียดเป็นพิเศษ เพราะว่ามาทำงานนะครับ การก้าวเดินนะครับ อันนี้วันหนึ่งเดินเท่าไหร่ก็ใส่แล้วมันก็จะจับได้นะครับ วันนี้เดินไป สามพัน กว่าก้าวนะครับ ก็ถือว่าน้อยครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้เยอะมาก วันนี้เดินไป หกพัน กว่าก้าวนะครับ ก็สรุปเป็นข้อมูลเป็นตารางให้เลยนะครับ การนอนนะครับ อันนี้นอนน้อยนะครับ สี่ชั่วโมง ดูนะฮะ ก็สามารถวัดได้ ดูวันนี้ดีกว่า อ่า เข้าไปดูได้นะครับ ว่าเราหลับตื้นหลับลึกมากน้อยขนาดไหนนะครับ มันก็จะสรุปข้อมูลให้เรานะครับ อันนี้ Deep Sleep ไป สอง ชั่วโมง ถือว่าคุณภาพการนอนดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่วัดได้อีกครับ ก็คือ Pulse Oximeter นะครับ ก็คือ วัดค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็ผมจะเซตไว้ว่าให้มันวัดตอนนอนนะครับ ก็จะดูว่า ค่าออกซิเจนในเลือดผมมันประมาณเท่าไหร่ก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่า ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก หลักๆน่าจะให้เป็นสัก เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย น่าจะดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นอัตราการหายใจตอนนอนครับ สามารถวัดได้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนอนอัตราการหายใจอยู่ที่ สิบสี่ ครั้งต่อนาที ก็ถือว่า น้อยทีเดียวครับ นี่ครับก็เป็น stage การนอนหลักๆครับการนอนวัดได้ stage ดูเวลา ออกซิเจนในเลือด อัตราการหายใจนะครับก็สรุปเป็นข้อมูลให้ได้เลยนะครับ คร่าวๆครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับการดูในแอปพลิเคชัน Garmin Connect นะครับแนะนำให้โหลดมาใช้ด้วยกันนะครับ โอเคครับสำหรับข้อเสียเจ้าตัวนี้นะครับก็ เป็นซีรีส์ Venu นะครับซึ่งตัวที่แล้วเนี่ยเขาใช้จอ AMOLED แต่ตัวนี้เขาเลือกใช้แค่จอ แอล ซี ดี นะครับก็พวกจอพวกความสว่างความละเอียดจะไม่สวยเท่าตัวที่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะเอาไปใช้ออกกำลังกายหนักๆอย่างพวกวิ่งมาราธอนหรือว่าเล่นไตรกีฬานะครับตัวนี้ อาจจะยังไม่เหมาะนะครับอาจจะต้องไปดูรุ่นพวก Forerunner ซะมากกว่านะครับแต่โดยรวมถือว่าออกกำลังกายคร่าวๆได้หมดแทบทุกอย่างครับ ก็สรุปภาพรวมตัวนี้เลยนะครับก็เป็น smartwatch ที่มีจุดเด่นในเรื่องของดีไซน์การออกแบบที่สวยงามทันสมัยก็เป็นยูนิเซ็กนะครับสามารถใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ โดยขนาดที่กำลังดีและก็ดีไซน์ที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับส่วนฟีเจอร์ก็เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับรุ่น Venu เลยนะครับแต่ก็จะมีบางฟีเจอร์รวมถึงวัสดุบางอย่างที่ตัดออกไปครับทำให้เจ้า เอส คิว ตัวนี้มีราคาที่ถูกลงอย่างเช่นการใช้จอที่ปรับมาใช้จอ แอล ซี ดี หน้าปัดพวกแอนิเมชันสวยๆนะครับเขาตัดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็แลกกับราคาที่ถูกลงมา เรียกได้ว่านำแฟชั่นมาผสมผสานกับการดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายได้อย่างลงตัวกับราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ติดอยู่แค่ตรงที่ว่าถ้าเป็นคนชอบเล่นออกกำลังกายหนักๆหรือชอบไปวิ่งมาราธอน ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเน้นใส่แบบชิลๆไลฟ์สไตล์ มากกว่านะครับ ก็ใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยทางเราแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยและยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับสวัสดีครับ